อ้าวตอนนี้ทุกคนเรามีเข้ามาครับร่วมสนุกตามบูธต่างๆได้นะครับ
ภารกิจความมั่นคงก็ทำงานบันเทิงเราก็มี น้องๆเยาวชนเราก็อยากจะได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมกับเราในการช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติ เพราะว่าพวกพี่เนี่ยทำเองคนเดียวไม่ได้ เราต้องร่วมมือกัน
พวกพี่นะคะมาจากกอรมนหรือว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะคะ เราอยากทราบว่าน้องๆที่อยู่ที่ราชบุรีเนี่ยอยากให้ภาครัฐเข้ามาดูแลปัญหาความมั่นคงอะไร โดยการหยิบลูกบอลแล้วก็หยอดปัญหาที่คิดว่าอยากให้ช่วยเข้ามาดูหน่อยที่ราชบุรีมีปัญหานี้
บูธของบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์นะคะ โครงการบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์เนี่ยจะเปิดโอกาสให้น้องๆ และประชาชนทั่วไปเนี่ยได้แสดงออกถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ และได้แสดงความสามารถทางด้านการร้องเพลง แต่งเพลงแล้วก็เล่นดนตรีนะคะ และในวันนี้เนี่ยเป็นการต่อยอดโครงการบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์ครั้งที่ 1 โดยการนำเอาศิลปินนะคะที่ได้รับรางวัลจากในโครงการเนี่ยมาร่วมแสดงออกถึงความรักในสถาบันหลักของชาติบนเวทีของสามสีสัญจรนี้เลยนะคะ
สำหรับคอนเสิร์ตเราจะมอบให้ผู้โชคดีที่นี่
ครับผม น้องเลยเข้าไปนั่งหน้าเวทีใหญ่ครับนี่
ห่างไกลยาเสพติดทำอย่างไรคะ ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด ปฏิเสธ
ไม่ขายหรือว่าปฏิเสธ
ไม่ขายหรือว่าปฏิเสธ เพราะว่าความมั่นคงของชาติสร้างได้จากมือพวกเราทุกคนค่ะ พบเจอเหตุความมั่นคงอย่างเช่น อะไร โอเปอเรเตอร์เหรอ ต่างด้าวเข้าเมืองอะไรอีกอะไรอีก ยาเสพติดอะไรอีก อาชญากรรมอะไรอีก
1 2 3 เอา4 คน1 2 3 4เอาเดินมานี่มานี่อ่ะหมายเลขแรกครับ
1ครับ
ถูกต้องไหมครับ1
3ครับ
3
7ครับ
7ถูกต้อง
ไปเลยค่ะ
ตามบัตรครับผม อ้าวพร้อมแล้วปรบมือกินดังๆกับกอรมน
เปลี่ยนใจทันเปล่า
อะไรวะ
อันนี้อาจจะบอก
เปิด
เปิดไหม ฮะซ้ายไหมซ้าย
อะไร อยู่ไหน อะไรอยู่ไหนอะไรอยู่ไหน อะไรอยู่ไหน
อยู่โพธาราม
ต้องการรู้ว่าอยู่ที่ไหนโพธาราม
จะให้เฉต๊อดเล่าอีกสักทีได้ไหมถึงที่มาของโครงการนี้และมีจุดประสงค์เป้าหมายยังไงเอ่ย
บทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์ก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับที่จะใช้ดนตรีเป็นสื่อให้เยาวชนและก็บุคคลทั่วไปได้มาแสดงออกนะครับเกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติเรานะครับแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยก็ให้เพลงนั้นเนี่ย ได้มอบความหมายดีๆ
และเธอจะรู้ว่าคุ้มเพียงใด กับการเดินทางที่แสนนาน กี่ร้อยเส้นได้มาร้อยรวมกันได้เป็น ธงไตรรงค์ของเรา
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องปูเป้น้องแพรวาหน่อยครับ